ไปเรื่อยๆพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศข้างทาง ไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยงาม พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้น สวยงามพี่น้อง โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ มื้อนี้แม่ลาให้ชมบรรยากาศข้างทาง หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลพี่น้อง สู้ต่อไป เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยงาม ท้องฟ้าสดใสพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งขึ้น โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง สวยงาม ภาพบรรยากาศข้างทาง เช้าของวันจันทร์ที่สดใสพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่บรรยากาศน้อง ไป ท้องฟ้าสดใสพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง สู้ต่อไปจ้าเพื่อนๆทุกคน คนเฮาก็เปรียบเสมือนกับนกกับหนูพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องโบยบิน ไปทุกหน ท้องฟ้าสดใสพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้น สวยงามพี่น้อง โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยงาม หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลพี่น้อง สู้ต่อไป มื้อนี้แม่ลาพาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อจ้าเด้อ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพี่น้อง เช้ามื้อนี้ เช้าของวันจันทร์ที่สดใสพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่บรรยากาศน้อง สู้ต่อไปจ้าเพื่อนๆทุกคน ขึ้น โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง สวยงาม ภาพบรรยากาศข้างทาง ขึ้น โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง สวยงาม ภาพบรรยากาศข้างทาง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศข้างทาง สู้ต่อไปจ้าเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศข้างทาง มื้อนี้แม่ลาให้ชมบรรยากาศข้างทาง สวัสดีเพื่อนเพื่อน สวัสดีเพื่อนเพื่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยงาม พี่น้องเบิ่ง ภาพบรรยากาศอันสวยงาม หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล เช้าของวันจันทร์ที่สดใสพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่บรรยากาศน้อง คนเฮาก็เปรียบเสมือนกับนกกับหนูพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องโบยบิน ไปทุกหน ท้องฟ้าสดใสพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง อากาศสดใส แม่ลาก็เดินทางคือเก่าพี่น้อง เดินทางไปตามหมอนัด ไปเรื่อยๆพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศข้างทาง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยงาม ไปเรื่อยๆพี่น้อง สู้ต่อไปจ้าเพื่อนๆทุกคน ไปเรื่อยๆพี่น้อง หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลพี่น้อง สู้ต่อไปทุกแห่ง เช้ามื้อนี้แม่ลาก็ออกเดินทางทุกแห่ง เช้ามื้อนี้แม่ลาก็ออกเดินทาง คนเฮาก็เปรียบเสมือนกับนกกับหนูพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องโบยบิน ไปทุกอากาศสดใส แม่ลาก็เดินทางคือเก่าพี่น้อง เดินทางไปตามหมอนัด ทุกแห่ง เช้ามื้อนี้แม่ลาก็ออกเดินทางอากาศสดใส แม่ลาก็เดินทางคือเก่าพี่น้อง เดินทางไปตามหมอนัด พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้น สวยงามพี่น้อง โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศข้างทาง ทุกแห่ง เช้ามื้อนี้แม่ลาก็ออกเดินทางไป เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยงาม ขึ้น โผล่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยพี่น้อง สวยงาม ภาพบรรยากาศข้างทาง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง